สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีพี่พลอยมาพามานั่ง เดี๋ยวจะออกมาทานข้าวนะคะ พี่พลอยพามานั่งดูรถ <laughs> มาดูพัทยาตอนนี้นะคะ อันนี้เพิ่งจะประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ให้นั่งดูดูรถไปก่อนเนาะ ดูพัทยาตอนนี้นะคะ พัทยานะตอนนี้ พี่พลอยจะให้ดูเนาะ นี่พัทยานะตอนนี้นะคะ พาป้ามาทานข้าว เพราะว่าป้าจะไปต่างประเทศพรุ่งนี้แล้ว เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะพาดู พี่พลอยจะพาเดิน พาเดินดูนิดหนึ่ง พาเดินดูพัทยาตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวล้ม เงียบนะ พัทยาเงียบอยู่นะ มันจะได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าพัทยาตอนนี้มันยังเงียบอยู่อะค่ะ ไม่รู้ว่าปีใหม่จะมีคนเยอะหรือเปล่าเนาะ ค่ะ พี่พลอยเอาคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า